นี้นะคะเอาใจสายหวานกันค่ะกับคอนเซปต์เก๋ๆเลยนะคะว่า everything is popcorn ค่ะกับร้าน
ครับ ฮะ อืม อืม
Pennii Popcorn Cafe ค่ะ
ครับโอ้โหคนที่ชอบป๊อปคอร์นนี่พลาดไม่ได้เลยครับเพราะเราจะมาเติมความฟินด้วยป๊อปคอร์นเกรดพรีเมียมเลยซึ่งมาทั้งแบบของหวานของคาวแล้วก็เครื่องดื่มด้วย
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่า
ครับ
Pennii Popcorn Cafe นะคะเขาเริ่มมาจากเขาว่าขายเป็นป๊อปคอร์นพรีเมียมป๊อปคอร์นมาก่อน
อืม ครับ
หลังจากนั้นค่ะก็พัฒนาสูตรนะคะมาเป็นเมนูต่างๆที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้แหละจนกลายมาเป็นคาเฟ่ค่ะ
อือหือ ครับอ่ะมาเริ่มเลยดีกว่ามาที่เมนูแรกของผมนะครับเป็นสิ่งที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่เคยทานมาก่อนอันนี้คือเรียกว่าพิซซ่าป๊อปก็จะเป็นพิซซ่าชีสนะครับกับซอสแบบซอสพิซซ่าที่แบบรสชาติเข้มข้นแล้วก็จะมีชีสเยิ้มๆเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือทีเด็ดเขาคือป๊อปคอร์นเหมือนเดิม
โอ้
เป็นเหมือนมีความแบบ Hawaiian ครับมีสับปะรดอยู่ด้วยแล้วก็ป๊อปคอร์นกรอบมากแล้วแป้งก็จะบางกรอบโอ้โหอร่อย
อืมคือ
กับป๊อปคอร์นเข้าอย่างไม่น่าเชื่อนะครับมาที่ของหวานครับ toast pop ชาไทยครับมาเป็นแบบ toast เลยข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะครับ
อืม
แล้วก็มีป๊อปคอร์นมีไอศครีมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีซอสชาไทยมาด้วย
ค่ะ
คือชาไทยหอมเข้มข้นมากครับตัว toast เนี่ยกำลังดีเลย
ค่ะ
ข้างนอกแบบมีความกรอบแล้วก็ข้างในเนี่ยนุ่มมากทานกับป๊อปคอร์นก็เข้ากันอีกตบท้ายด้วยเครื่องดื่มนะครับอันนี้ก็คือ Pennii Premium Soda นี่ครับก็จะเป็นผลไม้ที่แบบเขาจะเรียกว่ามีความ full of flavor มากครับเพราะจะมีทั้งเลมอนทั้งแบบลิ้นจี่สตรอเบอรี่ด้วย
ค่ะ มาทางของจอยบ้างนะคะทั้งของคาวและของหวานค่ะก็จะมีเมนูนี้ค่ะคาโบนาร่า
ครับ อืม
แฮมเบคอนไข่กุ้งแล้วก็คือแบบมีดอกไม้ประดับด้วยคือรสชาติเขามีความแบบเข้มข้นทั้งแบบทั้งครีมทั้งชีสอะ
ครับ ครับ
แล้วชอบความมีไข่กุ้งอะมันจะแบบกรุบๆด้วยอะ
อืม อืม
ของหวานคือชอบมากเลยอะคือหน้าตาเขาดูแบบเหมาะกับผู้หญิงกับสวยๆหวานๆเลยอะอันนี้คือ
นี่คุณจะชมตัวเองไปด้วยในขณะที่พูดถึง
ไม่ใช่มันคุณดูอันนี้คือเป็นเอแคร์สตรอเบอรี่ป๊อปค่ะ
ครับ อืม
คือชอบเมนูนี้อ่ะแต่ว่าเขาแบบผสมผสานได้ดี
ครับ
คือเหมือนตัวแบบว่าไส้เอแคร์สตรอเบอรี่มันจะมีความหวานเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ เขามาตัดด้วยป๊อปคอร์นรสคาราเมลอ่ะซึ่งมีความหวานแล้วก็แบบหอมมันอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ชอบมากก็คือสิ่งนี้ค่ะ
ครับ
เป็นชีสเค้กนะคะ
อะไรเนี่ย
คือชีสเค้กที่ร้านใช่เขาจะมี3รสนะคะ
น่ารักมากเลยอะ
คืออย่างนี้คือ original นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบช็อกโกแลตแล้วก็เป็น
ครับ
marble ที่ผสมกันคือแอบชิมแล้วคือรสชาติเขาแบบนุ่มละมุนแล้วก็ไม่หวานมากด้วย
อืม ครับ
ซึ่งชีสเค้กแบบนี้นะคะก็ต้องทานคู่กับอันนี้ค่ะเป็น
ครับ
black tea นะคะเป็นชาผลไม้
ครับ อ่าฮะ
ที่มันจะแบบมีความเหมือนแบบเป็นชาที่มีกลิ่นหอมๆของผลไม้อ่อนๆเขาก็จะมีทั้งสับปะรดมีทั้งบลูเบอร์รี่
ครับ Pennii Popcorn Cafe นะครับมีอยู่ด้วยกัน 2 สาขาครับที่พารากอนชั้น G แล้วก็ centralworld ชั้น 7 นะครับส่วน Pennii Premium Popcorn นะครับก็จะมีวางจำหน่ายที่ M Quartier ชั้น G นะครับแล้วก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่ King Power แล้วด้วย
แล้ววันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ มีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วยค่ะใครที่สั่งซื้อป๊อปคอร์นถุงใหญ่
ครับ
5 ถุงนะคะ
อืม
จะแถมฟรีค่ะมินิป๊อปคอร์น3ถุงไปเลยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ
โอ้ ครับ
สามารถจะสั่งซื้อได้ค่ะที่ Line @Pennii Popcorn นะคะแต่ว่าให้เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ
ครับ
วันที่ 12 มีนาคมนี้ค่ะ
หรือจะสั่งทาง food delivery ก็สะดวกสบายด้วยนะ
ค่ะ